แจกอาหารตา
ถูกต้องเหมือนผู้รักษาความปลอดภัยแถวชายหาด
<chuckles>
ร้ายกาจนักนะ
อ๋อ ไร้กาจค่ะอันนั้น โอ้
เอาละเรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนแล้วนะครับสวัสดีฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดูสิ
สนับสนุนโดยเบลซิกฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ตามสถานการณ์ที่อิสราเอล ฉนวนกาซาฮามาสปาเลสไตน์กันต่อนะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลานี้มีคนไทยที่ทยอยเดินทางกลับมาถึงอีกนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีมาอีกนะฮะหลังจากเมื่อวานมาแล้วนะศพมาแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของอัตลักษณ์บุคคลก่อนนะครับ อ่ะสถานการณ์ตรงนี้ก็บอกได้แค่ว่าที่อิสราเอลยังตึงเครียดเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อกันแล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าพอดีมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องน่ารู้ที่อยากจะมาบอกต่อคุณผู้ชมกันหน่อย คุณผู้ชมกับพี่อุ๋ยเคยได้ยินคำว่าไม้เท้าขาวกันไหมคะ
อ่ะใช่ฮะ
ไม้เท้าขาวเนี่ยนะคะ คือต้องบอกเลยว่ามันคือสิ่งสำคัญสำหรับผู้พิการทางสายตา เขาบอกว่าคนตาบอดเนี่ยพอก้าวออกไปสู่โลกภายนอกที่ไม่คุ้นเคย
ครับ
ทุกอย่างมันแปลก ทุกอย่างมันดูมืด และทุกอย่างมันดูอุปสรรคดูอันตรายไปหมดเลย แต่สิ่งที่ช่วยเหลือให้คนตาบอดใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยขึ้นก็คือไม้เท้าขาวเนี่ยแหละค่ะ จนกระทั่งองค์การสหประชาชาติเขาเองก็เล็งเห็นว่าไม้เท้าขาวเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไม้ธรรมดาที่ช่วยในการเดินทางอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่นำไปสู่การแสดงออกถึงอิสรภาพสำหรับผู้พิการทางสายตาทุกคนด้วย เขาก็เลยมีการประกาศให้วันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันไม้เท้าขาวสากล ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ตาบอดตั้งแต่กำเนิดเลยครับคือเกิดมาแล้วก็หมอนำเข้าตู้อบแล้วก็ไม่ได้ปิดตา
เป็นต้อหินครับไป ผ่าตัดแล้วไม่เห็นครับ
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเกิดมา บนโลกใบนี้คิดว่าตัวเองจะตาบอดคนเดียวหรือเปล่านะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่กังวลคือพื้นที่เพราะที่เห็นอยู่ก็คืออย่างเช่นฟุตบาทหรืออะไรเนี่ยมันไม่เรียบมันไม่เสมอทำให้มีอุปสรรคในการเดิน
กลัวว่าจะสะดุดกลัวว่าจะตกท่อตกถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สังคมเราประเทศเรายังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นว่าคนตาบอดจะช่วยเหลือตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม้เท้าขาวเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของคนตาบอด จะเรียกว่าเป็น อวัยวะส่วนสำคัญของร่างกายเลยก็ว่าได้ ไม่มีไม้เท้าขาว คนตาบอดก็ไม่สามารถเดินทางใช้ชีวิตอิสระได้ สาเหตุที่ต้องเป็นไม้เท้าสีขาวนั่นก็เพื่อให้ผู้ที่พบเห็น คนตาบอดสามารถที่จะมองเห็นและสังเกตได้ง่าย สีขาวเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่บริสุทธิ์ แล้วก็เหมือนกับเป็นสีที่ให้แสงสว่าง ทางองค์การสหประชาชาติก็ กำหนดให้ทุกวันที่ สิบห้า ตุลาคม ของทุกปีเป็นวันไม้เท้าขาวสากล เพื่อให้ ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอิสระของคนตาบอด
เราไม่มีลูกตาเราก็ต้องใช้ไม้เท้าที่จะไปกับเราก็เหมือนกับแทนลูกตานี่แหละครับ
ไม้เท้าขาวเปรียบเสมือนตาสองข้างที่ต่อเติมเราในการพาเราเดินหรือใช้ชีวิตในสังคมผมเชื่อได้ว่าคนตาบอดไม่สามารถที่จะเดินทางได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีไม้เท้าขาว
ไม้เท้าขาวก็ เหมือนกับคู่ชีวิตนะครับ ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันตลอด
สิบห้า ตุลาคมก็คือวันอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
เป็นวันไม้เท้าขาวสากลค่ะ ส่วนช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยหลายคนก็คาดการณ์กันว่าเอ๊ะตกลงสงครามครั้งนี้ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยมันจะต่อเนื่องยาวนานแค่ไหน ยาวนานแค่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าคนอิสราเอลอพยพหนีสงครามแล้วพี่อุ๋ย
เหรอฮะ
หนีมาไทยมากันทั้งครอบครัวเลยเขาบอกว่าก็กะจะมาอยู่สักเดือนนึงเลยอะ
อ่า
แปลว่าเขาคาดกันว่ามันจะยืดเยื้อขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์นี้กันนะคะ
เทศกาลเจทั้งที ขอพรอย่างเดียวไม่พอ ถือศีลกินเจ ต้องเสริมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลือง เพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
Honda เอส ยู วี ไปได้ไกล พร้อมลุยทุกเส้นทาง จุทุกความสุข ขับสนุกได้ทุกวัน ฟรีประกันภัยพร้อมดอกเบี้ยพิเศษที่โชว์รูม Honda ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ขอบ Extreme Ham Cheese ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีแฮมแน่นๆ ชีสเน้นๆ อร่อยล้นขอบ เริ่มเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว สิบ ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้นใน ห้า วัน ใหม่ Nivea Super เท็น Youth Protect ผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจาก Nivea
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้อะ
ซักแล้วจ้า
อื
ยังเหม็นอับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน สี่ สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืมจิ้ม ราดผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
งานเดียวครบ จบทุกความต้องการเฟอร์นิเจอร์เอ็กซ์โปเปิดวาร์ปเฟอร์นิเจอร์ล้ำดีไซน์ ของแต่งบ้านเลิศสุดหรู อัดแคมเปญใหญ่ ลดชิดทุนทุกไอเทม เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ที่ Impact
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสอง
ผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
เบบี้ไมเชื่อว่าพลังสัมผัสอ่อนๆโยนสร้างได้ทุกวัน เพราะทุกสัมผัสจะทำให้ลูกรู้ว่าโลกนี้ยังมีความรักจากแม่เสมอ เพื่อเขาจะเติบโตเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง เบบี้ไม
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ generation ใหม่
อยากลดนะ แค่สองสามโล
ไม่อยากน้ำหนักขึ้น ชอบกินนะ
แต่มัน
หิวไม่ได้กินอาหารที่เราทอ
เดียแนะนำ Fit Meal by Giffarine หนึ่งซองแทนหนึ่งมื้อ ไม่ต้องฝืนชีวิต อิ่ม อร่อย ควบคุมน้ำหนักอย่างมีความสุข
ใหม่ดื่มทุกวันกูลิโกะอัลมอนด์โคกะแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น <laughs> นมอัลมอนด์ plant-based วิตามินอี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยง่ายได้ทุกวัน แนะนำขนาด หนึ่ง ลิตร
ใหม่ขอบ Extreme Ham Cheese ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีแฮมแน่นๆชีสเน้นๆ อร่อยล้นคอ เริ่มเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ผมว่าผมเนี่ยตึงถึงสุดเดือนแล้วทนไม่ไหวเงินทั้งเดือนหมดแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงผมเนี่ยตึงตึง ตึงตึง
เรื่องเงินตึงไม่ไหวยืมไลน์ง่ายกว่าอนุมัติไวเบิกเงินได้ทันทีไม่ตึงไม่ตึง
แอล ไอ บี เค
ปวดหัวเบลล่าพาราปวดประจำเดือนเบลล่าพาราปวดหลังเบลล่าพาราปวดฟันปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดีกว่าไหมถ้าลดได้ถึงริ้วรอยและจุดดำ ใหม่ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Anti Age and Spot Serum ช่วยลดเลือนจุดดำสะสม ให้ดูจางลงใน สอง สัปดาห์ และช่วยลดริ้วรอยร่องลึกด้วยไฮยาฟิลเลอร์ เพื่อผิวดูกระจ่างใส work จริง ลองเลย ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ บอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่ บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทย นิวทรีไลท์จากแอมเวย์
สนับสนุนโดยปุ๋ยตรามงกุฎ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม เราคือนมเปรี้ยวที่คิดมาเยอะเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอ ตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ล็อกความหอมติดผ้ายาวนาน สิบ เท่า
จากเหตุการณ์สู้รบสงครามที่อิสราเอลกับฮามาสนะคะนอกจากจะมีกลุ่ม